เรื่องโรงเรียนร้าง ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่เงียบสงบมีโรงเรียนเก่าแก่แห่งหนึ่งที่เคยมีชื่อเสียงและนักเรียนมากมายแต่วันหนึ่งเกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ในอาคารหลักทำให้มีนักเรียน และครูเสียชีวิตจำนวนมากไม่มีใครรู้ว่าเหตุไฟไหม้นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร และตั้งแต่นั้นมาโรงเรียนก็ถูกทิ้งร้างไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกบ้างก็ว่าเห็นเงาคนเดินอยู่ในโรงเรียนตอนกลางคืนบ้างก็ได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆลอยมาตามลมแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีแต่ข่าวลือเรื่องโรงเรียนนี้ก็ยังไม่จางหายไปพีทเอกและโมสามเพื่อนสนิทที่หลงไหลในเรื่องลี้ลับวันหนึ่งพวกเขาได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับโรงเรียนร้างนี้จากคนในเมืองเอกเป็นคนที่กล้าหาญที่สุดในกลุ่มเขาจึงเสนอความคิดที่จะไปสำรวจโรงเรียนร้างในคืนวันศุกร์พวกนายเคยได้ยินตำนานที่ว่าใครที่เข้าไปในโรงเรียนนี้จะได้ยินเสียงเด็กหัวเราะตอนกลางคืนไหม เอกพูดพลางยิ้มอย่างท้าทายพีทลังเลแต่โมกลับยิ้มตอบและบอกว่าถ้าพวกนายไม่กลัวฉันก็ไม่กลัว และนั่นเป็นการตัดสินใจที่นำพวกเขาไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดคืนนั้นทั้งสามขี่จักรยานไปยังโรงเรียนร้างสถานที่แห่งนี้ เต็มไปด้วยต้นไม้รกชัฏมีรั้วเหล็กสูงปิดทางเข้าแต่พวกเขาพบว่าประตูรั้วเปิดแง้มไว้อยู่เหมือนมีใครตั้งใจรอให้พวกเขาเข้าไปเข้ามาเลยไม่มีอะไรหรอกเอกพูดพลางยักไหล่ทั้งสามคนเดินตรงไปที่อาคารหลักของโรงเรียน ซึ่งเป็นอาคารที่เกิดเหตุไฟไหม้ในตำนานข้างในนั้นเงียบกริบราวกับทุกอย่างหยุดนิ่งแสงไฟฉายส่องไปบนผนังที่มีคราบน้ำดำเกาะอยู่ และโต๊ะเรียนเก่าๆที่วางระเกะระกะบนพื้นทันใดนั้นเองขณะที่พวกเขากำลังจะเดินเข้าไปในห้องเรียนแรกพีทก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นมาจากชั้นบนพวกนายได้ยินไหมพีทถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นเอก และโมหันไปมองกันแต่พวกเขาไม่ตอบอะไรนอกจากพยักหน้าเบาๆพวกเขาเดินตามเสียงฝีเท้านั้นขึ้นไปยังชั้นสองแต่เมื่อพวกเขาเดินไปถึงเสียงก็หยุดลงทิ้งไว้แต่ความเงียบงัน และความเย็นเยือกที่แทรกซึมเข้ามาในหัวใจของพวกเขาทันใดนั้นเองไฟฉายของเอกก็ดับลงเขารีบตบไฟฉาย เพื่อให้มันติดขึ้นมาอีกครั้ง และในช่วงเวลาสั้นๆที่ความมืดปกคลุมพวกเขารู้สึกเหมือนมีใครสักคนกำลังจ้องมองพวกเขาจากความมืดเมื่อไฟฉายติดขึ้นอีกครั้งพวกเขาส่องไปยังสุดทางเดิน และเห็นประตูห้องเรียนหนึ่งเปิดอยู่ และภายในห้องนั้นมีบางอย่างที่ทำให้พวกเขารู้สึกขนลุกมันเป็นเสียงกระซิบที่แผ่วเบาราวกับเสียงของเด็กผู้หญิงเสียงนั้นบอกว่าช่วยด้วยทั้งสามคนรู้สึกได้ถึงความผิดปกติแต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้พวกเขาเดินเข้าไปในห้องนั้นข้างในห้องเรียนเต็มไปด้วยโต๊ะ และเก้าอี้เก่าๆแต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าคือกระดานดำที่มีข้อความเขียนด้วยชอล์กสีแดงว่าอย่ามองข้างหลังเอกกลั้นหายใจและหันไปมองหน้าพีทกับโมพวกเขาทั้งสามคนยังคงนิ่งรู้สึกได้ถึงความกดดันที่ทำให้พวกเขาขนลุกแต่ก่อนที่ใครจะได้พูดอะไรเสียงหัวเราะเล็กๆที่แผ่วเบาและเย็นเยือกก็ดังขึ้นจากด้านหลังพวกเขาพีทพยายามหันกลับไปดูแต่เอกหยุดเขาไว้อย่าอย่ามองแต่พีทไม่ฟังและหันไป ทันใดนั้นเอง เขาเห็นเงาร่างเล็กๆของเด็กผู้หญิงในชุดนักเรียนสีขาวที่ยืนอยู่ตรงมุมห้องเธอยิ้มให้พวกเขาด้วยดวงตาที่ไม่มีประกายชีวิตก่อนที่เธอจะหายวับไปในพริบตาพีทรู้สึกกลัวจนแทบจะขยับตัวไม่ออกแต่เอกกลับตัดสินใจ เดินเข้าไปใกล้มุมห้องนั้นเขาพบสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่งวางอยู่เขาหยิบมันขึ้นมา และลองเปิดดูข้างในนั้นมีข้อความที่เขียนด้วยลายมือของเด็กหญิงคนหนึ่งที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความทุกข์ทรมานของเธอเธอถูกขังอยู่ในห้องนี้ในวันที่เกิดเหตุไฟไหม้เธอไม่สามารถหนีออกมาได้ และสุดท้ายเธอก็ต้องตายพร้อมกับเพื่อนๆคนอื่นๆ ขณะที่เอกยังคงอ่านสมุดนั้นอยู่จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นมาจากทางเดินข้างนอกห้องเริ่มสั่นไหวเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินเข้ามาใกล้พวกเขาทั้งสามคนรู้สึกได้ถึงความกดดันที่ทำให้พวกเขาหายใจไม่ออกพวกเขาพยายามจะหนีแต่ประตูห้องกลับล็อกจากด้านนอกเสียงฝีเท้ายังคงดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งมันหยุดลงตรงหน้าประตูพวกเขาได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วๆดังเข้ามาในห้องราวกับว่ามีใครสักคนยืนอยู่ตรงนั้นทันใดนั้นเองประตู ห้องก็เปิดออกช้าๆและพวกเขาเห็นเงาร่างของชายคนหนึ่งที่สวมเสื้อคลุมดำยืนอยู่ตรงทางเข้าชายคนนั้นยิ้มเย็นชา และพูดด้วยเสียงแผ่วเบาพวกเธอมาทำไมที่นี่ไม่ต้อนรับใครอีกแล้วพีทเอกและโมรู้ได้ทันทีว่าพวกเขากำลังเจอกับวิญญาณของผู้ดูแลโรงเรียนคนสุดท้ายที่เป็นผู้ดูแลนักเรียน และครูที่ตายไปในเหตุไฟไหม้ และเขายังยึดติดอยู่กับหน้าที่นั้นมาตลอดพวกเธอจะต้องอยู่ที่นี่กับพวกเขาเสียงนั้นพูดพร้อมกับรอยยิ้มชั่วร้ายก่อนที่ชายคนนั้นจะเคลื่อนตัวเข้ามาหาพวกเขาเงาร่างของเขากลายเป็นควันดำ และเริ่มกลืนกินทุกสิ่งในห้องทั้งสามคนพยายามดิ้นรน เพื่อหนีออกไปแต่ควันดำก็ค่อยๆปกคลุมทุกอย่างจนพวกเขามองไม่เห็นอะไรเสียงหัวเราะของเด็กๆดังขึ้นอีกครั้งตามมาด้วยเสียงกระซิบที่ดังซ้ำไปมาช่วยด้วยช่วยด้วยแต่ครั้งนี้มันฟังดูเหมือนเป็นเสียงของพีทเอกและโมพวกเขาทั้งหมดถูกดึงเข้าสู่ความมืดจนกระทั่งหายไปจากห้องนั้นรุ่งเช้าของวันต่อมาโรงเรียนร้างก็ยังคงเงียบงันเหมือนเดิมไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสามคนที่เข้าไปสำรวจแต่มีข่าวลือว่าหากใครกล้าเข้าไปในโรงเรียนร้างแห่งนั้นในตอนกลางคืนคุณอาจจะได้ยินเสียงกระซิบของพวกเขาที่ร้องขอความช่วยเหลือ และถ้าคุณฟังมันนานพอคุณจะไม่สามารถหนีออกมาได้อีกเลย